ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คูสู่คนเด้อครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ กรุงเทพมหานครเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยสืบขี้มูกเกืดเกืดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะอากาศมันร้อนนะครับ อยู่ในกรุงเทพครับ ก่อนที่ จะออกไป อาบน้ำแล้วก็ จะออกไป ซื้อของ เตรียมเปิดร้านหมูกระทะวันที่ 16 นี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็คลิปนี้ก็จะมาเล่านะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตามจริงแล้วบูมาจะพูดตั้งแต่ เมื่อวานแล้วเนาะนะครับ คือเมื่อคืนวานนี้ มีทีมงานหมอลำ นักดนตรีแล้วก็ มีนักร้องนะครับ เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อคืนวานนะครับ ก็คือ วงหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ ทำไมต้องเอามาเล่าวะตีพี่น้อง เพราะว่า FC บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือบูมน้อย กับพี่หมวยนะครับ อยู่อำเภอเดียวกันกับพี่แพรวพราวนะครับ แล้วก็ เคยร่วมงานกันนะครับ แล้วก็ พี่หมวยแกเป็นเพื่อนของ พี่สาวของพี่แพรวพราว คนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียนมาด้วยกันนะครับ ก็คือคุ้นชินกันนะทีนี้เราก็เลยเอามาเล่านะครับ เพื่อที่จะ เป็นขวัญกำลังใจให้นะครับ ทีมงานพี่แพรวพราวนะครับ แล้วก็ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อยู่อำเภอเดียวกัน อยู่อำเภอเลิงนกทา ยะโสธรนะครับ อยู่อำเภอเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละบ้าน เมื่อคืนวานเกิดอุบัติเหตุ รถตู้ นักร้อง ของพี่แพรวพราวนะครับ ลง ข้างทางครับ ด้วยความที่ หักหลบ คนที่ขับก็คือพี่ตาลเนาะนะครับ เพิ่นคิดว่ามีคนตัดหน้านะแม่พี่น้อง แต่ว่า ตรงที่เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นน่ะ คือมันมีคนตายหลายศพแล้วนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีคนตายหลายศพแล้ว ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น น่าจะเป็นตอนดึกนะครับ ของเมื่อคืนวาน ตรงที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นเส้น ทรายมูลยโสกุดชุมพี่น้องครับ ตรงนั้นน่ะก็จะมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยพี่น้องครับ คนตายหลายไหม นะครับ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคือเขาคิดว่า มีคนวิ่งตัดหน้ารถไหมพี่น้อง แต่ที่จริงแล้วมันไม่มีคนนะครับ ก็เลยหักหลบ ปรากฏว่า มันเสียหลักไหมพี่น้อง อยู่ที่ตรงคอสะพานพอดี อยู่ในรถตู้ก็มีคนได้รับบาดเจ็บ ทั้งหมด น่าจะ10คนนะครับ แล้วก็อีก8คนเนี่ยก็คือ อีก8คน ก็อาการก็ พ้นขีดอันตรายนะครับก็ไม่ได้ รุนแรงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่คนที่หนักมากก็คือ พี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยเนี่ยแกเป็นผู้จัดการ พี่แพรวพราวนะครับพี่ยุ้ยตอนนี้ก็คืออาการหนักสุดนะครับแล้วก็มีพี่หนิงทินกรนะครับพี่หนิงทินกร2คนนะครับตอนนี้พี่หนิงก็ กระดูกหัก2ท่อนนะครับขาหัก2ท่อนนะครับแต่ว่าพี่ยุ้ยตอนนี้ก็เป็น กระดูกเชิงกรานนะครับหัก นะครับก็คืออาการก็ตอนนี้ก็ ให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับคนเจ็บนะครับก็คือ10คนนะครับอยู่ในรถตู้คันนั้นนะครับพี่น้อง เจ็บหนัก2คนนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเหตุการณ์มันเกิดน่าเหลือเชื่อได้พี่น้อง เหตุการณ์มันเกิดกับพี่แพรวพราวกับวงหมอลำแพรวพราว2วันติดเลยนะครับวันแรกนักดนตรีนะครับนักดนตรี เสียหลักนะครับผม แล้วก็คืนวันที่2นะครับ ก็เป็นรถนักร้องกับแดนเซอร์ครับพี่น้อง เหลือเชื่ออีหลีพี่น้อง วงหมอลำแพรวพราวเกิดอุบัติเหตุ2วันติดนะครับ นั่นแหละพี่น้องนะครับบูมน้อยก็เลยอยากจะนะครับให้ FC นะครับ เข้าไปให้กำลังใจนะครับพี่แพรวพราวแสงทองนะครับทาง ช่อง YouTube แพรวพราวแสงทองนะครับหรือว่า ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหรือว่า pybfinland นะครับเข้าไปให้กำลังใจกันหน่อยเด้อพี่น้องหรือว่าทุกช่องทางนะครับที่อยู่ ในวงหมอลำแพรวพราวนะครับแล้วก็ นิลุยชาแนลนะครับช่อง YouTube นิลุยชาแนลหรือว่า คุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแสงทองนะครับทางแฟนเพจนะครับสามารถเข้าไปทั้งได้ในทางแฟนเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับแล้วก็ YouTube บ้านหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับหรือว่าแพรวพราวแสงทองนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอย่าลืมเข้าไปให้กำลังแรงใจให้กับน้องบิ๊กแล้วก็พี่แพรวพราวแล้วก็ทีมงานหมอลำทุกคนนะครับผมตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงก็คือ พี่ยุ้ยแกเป็นผู้จัดการ แพรวพราวนะครับเป็นเพื่อนสนิทกับพี่แพรวพราวแล้วก็ ใช้ช่อง YouTube ชื่อว่านิลุยชาแนลนะครับพี่ยุ้ยนะครับตอนนี้แกก็ อยู่โรงพยาบาลอุบลนะครับผมก็ขอคลิปนี้บูมน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานหมอลำแพรวพราวนะครับพี่แพรวพราวแล้วก็น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละพี่น้องอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ทุกเวลาไม่มีใครอยากให้ เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับผมปีนี้ก็ถือว่าพี่แพรวฟาดเคราะห์นะครับ2 เดือนน่าจะเดือนหรือ2 เดือนที่แล้วพี่แพรวพราวเพิ่งเสียคุณแม่ไปนะครับแม่เทพนะครับ เพิ่งเสียคุณแม่ไปแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ แบบนี้อีกนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้พี่แพรวพราวเข้มแข็งนะครับในฐานะเป็นคน อำเภอเลิงนกทาเหมือนกันนะครับผมเข้มแข็ง สู้ๆนะครับผมพี่แพรวพราวกับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับก็ถือว่าฟาดเคราะห์ถือว่าเป็นเคราะห์ใหญ่กับพี่แพรวพราวแสงทองนะครับเป็นกำลังใจนะครับต่อไปนี้ก็ขอให้พี่แพรวพราวให้น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยู่ในวงแพรวพราวนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับผม บูมน้อยก็ขอให้ FC เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับอยู่ ในช่องทางนะครับ YouTube แพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็นิลุยชาแนลนะครับแล้วก็หนิงทินกรนะครับแล้วก็มีทุกคนอยู่ในวงก็มีช่อง YouTube หลายคนนะครับที่ FC รู้จักกันนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ